ชีวิตคือเรื่องราวจากเหตุการณ์เล็กๆ เรียงร้อยกันของชีวิตในทุกๆวัน จุดเล็กๆของชีวิตที่ดูเหมือนไม่สำคัญกับชีวิต แต่ที่จริงแล้วมันเป็นส่วนที่ขาดไม่ได้ ก็เหมือนกับนาฬิกาที่ต้องเดินเป็นวินาที ต่อเนื่องกันไปเป็นนาที แล้วก็เป็นชั่วโมง หลายๆชั่วโมง แล้วรวมตัวกันจนครบหนึ่งวัน รายละเอียดของชีวิตมีมากมายและก็แตกต่างกัน เพราะแต่ละคนมีผลจากการกระทำที่ไม่เหมือนกัน ชีวิตอาจเจอเรื่องคล้ายๆกันได้ แต่จุดเล็กของชีวิตไม่มีใครที่เหมือนกันเลย จึงอย่ามัวเสียเวลาเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับใคร อย่ามัวเสียใจว่าตัวเองต้นทุนไม่เท่ากับคนอื่น ชีวิตของใครก็ของมัน จัดวางชีวิตของตัวเองให้ดี ให้ถูกที่ ถูกคน ถูกเวลาที่เหมาะสม ในเมื่อต้องเจอกับชีวิตแบบนี้ ก็เป็นหน้าที่ของเราที่ต้องจัดการ จัดวางชีวิตตามวิถีที่ใช่อย่างใจที่ต้องการ เริ่มต้นจากสิ่งที่มีในวันนี้ เรียงร้อยต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆ เพิ่มเติมสิ่งใหม่ให้สอดคล้องกับสิ่งที่ใช่ มีความสุขกับทุกวันให้ได้ รู้สึกดีกับชีวิตที่มีในปัจจุบัน สร้างจินตนาการ มุ่งมั่นอย่างตั้งใจ สักวันชีวิตใหม่จะชัดเจนขึ้นในความเป็นจริง